ตอนที่สาม คิดถึงใคร สมัยก่อนจิรพลวุฒิไกรเป็นเด็กใส่แว่นผมสั้นตัดแบบเด็กโรงเรียนวัด ไม่ใช่เด็กหนุ่มที่หญิงสาวคลั่งไคล้อะไรมากมายเมื่อเทียบกับผม เพราะเขาไม่ค่อยพูด วันๆเอาแต่ก้มหน้าก้มตาเรียนหนังสือ ไม่มีใครรู้จักเขามากเท่าผมและก็ไม่มีใครจ้องใบหน้าของเขาบ่อยครั้งเท่าผมด้วย ภายใต้แว่นตากรอบดำของจิรพล เขาเป็นคนที่หน้าตาคมเข้มมาก หล่อมาตั้งแต่เด็ก เขาไม่ค่อยยิ้มแต่จะยิ้มให้ผมคนเดียว และเวลาที่เขายิ้มโลกทั้งใบจะกลายเป็นสีรุ้งขึ้นมาทันที ครอบครัวของผมมีฐานะมากกว่าครอบครัวของเขา แม่ของจิรพลทำงานเป็นแม่ค้าขายขนม พวกเรารู้จักกันตอนที่เขาช่วยแม่เข็นรถมาขายขนมหน้าบ้าน แม่ชอบคุยกับแม่ของเขาเพราะป้าพรเป็นคนตลกคุยสนุก บางทีคุยกันจนลืมขายขนมไปเลย จนแม่ต้องเหมามาหมดร้านและเอาไปถวายวัดบ้างแจกเด็กแถวบ้านบ้าง พอผู้ใหญ่ยืนคุยกันนานๆคนเป็นเด็กไม่รู้จะทำอะไรผมก็เลยชวนเขาไปเล่นเกม Nintendo ด้วยกัน หลังจากนั้นผมก็ขออนุญาตแม่เพื่อชวนจิรพลเข้ามาเล่นในบ้าน เขาจะระวังตัวมากเวลาเข้าออกบ้านผม ทุกครั้งที่เขากลับบ้านเขามักจะโชว์ให้ผมเห็นว่าเขาไม่ได้ขโมยของอะไรออกไปด้วย ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงต้องทำอย่างนั้น อาจจะเป็นเพราะพวกคนรวยชอบเหมาเอาว่าลูกคนจนจะต้องขี้ขโมยกระมัง ผมนอนหลับตาลงได้สักพักก็ได้ยินเสียงพยาบาลของผมถามขึ้นมาข้างหูของผมเบาๆลมหายใจของเขาอยู่ใกล้ผมนิดเดียวจนเวลาเขาพูดใบหูของผมสัมผัสได้ถึงลมที่เป่าออกมาจากริมฝีปากของเขา เมื่อก่อนเคยสัญญาว่าจะไม่เสพยา ทำไมลงเอยมาอดยาที่นี่ คำพูดคำแรกที่แสดงให้ผมรู้ว่าเขายังจำผมได้ ทำเอาใบหน้าของผมแดงก่ำจนลามไปถึงใบหู ผมพยายามบอกกับตัวเองว่าผมไม่ได้เขินไม่ได้แคร์กับคำพูดของเขา แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงบังคับให้หน้าตัวเองไม่ร้อนขึ้นมาไม่ได้ทั้งๆที่อากาศในห้องก็เย็นจัด อย่าเสือกนักได้ไหม นายคิดว่านายเป็นใครอ่ะ ผมสะบัดหน้าหนีทั้งๆที่ผมไม่ได้รู้สึกโกรธเขาจริงๆเลยสักนิด ดีใจซะด้วยซ้ำคนมันเคยรัก เขาทำร้ายเราอย่างไรเราก็ยังคงรักอยู่ดี ยิ่งเป็นคนรักคนแรกของผมด้วยยิ่งแล้วใหญ่ แต่ผมต้องอยู่ที่นี่อีกเกือบเดือน ผมไม่กล้าสนิทสนมกับเขามากเพราะผมรู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง มาเลิกยาแล้วต้องมาเลิกรักอีก ไม่รู้หัวใจผมจะทนไหวหรือไม่ นี่น่ะสิปัญหา ผมเป็นพยาบาลของคุณ ข้อมูลทุกอย่างที่จะช่วยให้คุณออกจากศูนย์บำบัดนี้เร็วที่สุดเป็นสิ่งที่ผมต้องจดบันทึกไว้ โอ้โห แม่งพูดเป็นการเป็นงานมาก นี่ถ้าไม่ใช่เพราะงานมันก็คงไม่พูดกับผมใช่ไหมเนี่ย ผมถอนใจแล้วตะแคงข้างไปมองตาเขา พยาบาลเจมี่ยืนจ้องหน้าผมกลับไม่หลบตา เขาคงรู้ว่าผมไม่พอใจที่เขาทำตัวห่างเหินกับผม แล้วจู่ๆจะกลับมาทำเป็นตีสนิทด้วย หลังจากเขาเห็นผมนิ่งไม่ตอบโต้เขาก็ถอนลมหายใจก่อนจะอธิบายต่อ พรุ่งนี้ นายต้องเข้าร่วมกิจกรรมของกลุ่มบำบัด ฉันจะไปกับนายด้วยเพื่อไปเป็นล่าม ถ้าเราได้คุยกันก่อนฉันจะได้ช่วยนายได้มากขึ้น ในที่สุดเขาก็ยอมพูดกับผมเหมือนเดิมเหมือนคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน ทำไมถึงส่งอีเมลนั่นมา เกลียดคนอย่างพวกฉัน มากขนาดนั้นเลยเหรอ ผมเน้นคำให้เขาแน่ใจว่าเป็นคำไหนที่เขาใช้ด่าผม เราไม่ควรพูดถึงเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับการรักษาตัวของคนไข้ที่นี่ เขาอ้าง คุณพยาบาลเจมี่ ถ้าคุณต้องการให้ผมพูดเรื่องส่วนตัวของผม คุณก็ต้องเล่าเรื่องส่วนตัวของคุณให้ผมฟัง ผมประชดกลับ ทำเสียงเป็นการเป็นงานเหมือนที่เขาต้องการ เขาอยากให้ผมทำตัวเป็นคนไข้ที่ดีผมก็จะเป็นคนไข้ที่ดี แต่เขาเองก็มีเรื่องที่ต้องสะสางกับผมเหมือนกัน ฉันแค่คิดว่าเราสองคนคงไม่มีวันได้เจอกันอีกแล้ว ฉันควรเปิดโอกาสให้นาย คำตอบสุดห่วยแตก ข้ออ้างงี่เง่างี่เง่าอ่ะ ผมเหยียดริมฝีปาก จะให้ฉันตอบนายว่าอะไร ขอบคุณที่เปิดโอกาสให้ฉันได้รู้จักตัวเองอย่างนั้นเหรอ หรือว่าดีจังเลยหลังจากเลิกคบกับนายแล้วฉันเลยได้เพื่อนใหม่ที่ดีกว่านายหลายเท่าเลย ผมพูดประชดทั้งทั้งที่ไม่มีแรงขยับปาก ไอ้ยาเฮียนี่ก็ออกฤทธิ์ช้าเหลือเกิน ไม่เหมือนโคเคนที่พวกผมเคยใช้สูดผงแป๊บเดียวก็หายทรมานเลย แม่นายรู้หรือเปล่าว่านายติดยา เขาเปลี่ยนเรื่องไม่ใส่ใจคำพูดประชดของผม เคยถูกจับได้ทีนึง ฉันโกหกว่าเป็นของไอ้เทพ ทานเทพคือเพื่อนสมัยเด็กของพวกเราหน้าตาดี ตอนเด็กๆมันอยากเป็นนักร้องให้กับวงดนตรีของพวกเราแต่ร้องเพลงไม่ได้เรื่องเล่นดนตรีก็ไม่เป็น แต่มานั่งๆนอนๆเล่นอยู่กับวงจนถูกหน้าม้าทาบทามไปเป็นพระเอกซีรีส์ตอนนี้ดังไปเลย เจมี่อมยิ้มเมื่อผมพูดถึงทานเทพเพราะเขาจำความโก๊ะของมันได้ ไม่มีใครที่ไม่อมยิ้มเวลานึกถึงทานเทพ และนี่คือสาเหตุที่แม่ยังยอมให้ผมคบกับไอ้เทพได้อยู่ถึงแม้ผมจะโกหกว่ามันเอายาเข้าบ้าน ไอ้โก๊ะเอ้ยไอ้เทพขอโทษแม่สองสามทีบอกว่าเพื่อนฝากใส่กระเป๋ามาแค่นั้นแม่ก็หายโกรธ หลังจากนั้นฉันก็ออกมาอยู่หอคนเดียว ผมเล่าต่อ เมทาโดนเริ่มออกฤทธิ์ อาการเหมือนคนเป็นไข้ค่อยๆดีขึ้นทำให้ผมมองหน้าเขาแล้วเผลอยิ้มออกมา วันที่นายบอกให้ฉันหยุดรัก เวลาของฉันก็หยุดพักตามไปด้วย หัวใจของฉันเริ่มต่อต้านกับสมอง เพราะไม่มีวันไหนที่ฉันหยุดคิดถึงนาย ฉันเก็บของที่นายเคยให้ เก็บหัวใจที่ถูกแบ่งเป็นสอง เก็บใส่กล่องเพื่อไม่ให้ตัวเองมอง แต่รอบห้องก็ยังเห็นแต่วิญญาณของนาย ผมไม่รู้ว่าผมร้องออกมาเป็นเพลงหรือผมได้ยินเพลงประจำวงอยู่ในโสตประสาทของตัวเอง เมื่อไรผมถึงจะหยุดเขียนเพลงถึงเขา โคตรเหนื่อยเลย ให้ผมเมายาตายซะยังดีกว่าต้องตัดใจเลิกรักเขาอีกครั้ง ผมตื่นขึ้นมาตอนเช้าจำอะไรไม่ค่อยได้มากนัก รู้แต่ว่าผมตอบคำถามพยาบาลเจมี่ไปอีกสองสามประโยคแต่นึกไม่ออกว่าเป็นคำถามอะไร ทว่ามีประโยคหนึ่งที่ผมอยากเชื่อว่าผมได้ยินเขาพูดจริงๆไม่ใช่อาการเพ้อเพราะฤทธิ์ยา ไอจีระ รู้ไหมว่า เวลาฉันจูบคนอื่น ฉันจะนึกถึงหน้านาย ผมเอื้อมมือไปดึงคอของคนที่อยู่ตรงหน้าแล้วหลับตาจูบ ไม่ได้อยากปิดตาแต่ฤทธิ์ยาและความอ่อนล้าของร่างกายทำให้ขยับเปลือกตาไม่ขึ้น และตอนนี้ล่ะ นายคิดถึงใคร เสียงกระซิบของคนถูกจูบแว่วอยู่ไกลๆผมพยายามนึกยังไงก็นึกไม่ออกว่าตอบไปว่าอะไร